สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพบกับนโยบายการใช้ข้อมูลภายในกันนะคะ สำหรับหลักการของนโยบายการใช้ข้อมูลภายในนะคะ บริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชน มีการบริหารงานโดยยึดถือแนวปฏิบัติตามหลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสำนักคณะกรรมการการตลาดหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สำหรับแนวทางในการเก็บรักษาและป้องกันการใช้ข้อมูลภายในนะคะ เน้นย้ำนะคะ พนักงานทุกคนทุกระดับมีหน้าที่ที่จะต้องรับทราบถึงขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล เพื่อป้องกันข้อมูลอันเป็นความลับ และปฏิบัติตามขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล เพื่อไม่ให้เป็นการเปิดเผยข้อมูลอันเป็นความลับของบริษัทค่ะ เรามาทำความรู้จักกับคำนิยามสองคำนี้นะคะ หนึ่ง ข้อมูลภายใน สอง ความลับทางธุรกิจ สำหรับนิยามของข้อมูลภายในนะคะ ในที่นี้หมายถึงข้อมูลที่ยังไม่มีการเปิดเผยต่อประชาชนเป็นการทั่วไป ซึ่งเป็นสาระสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงราคา หรือมูลค่าของหลักทรัพย์ของบริษัท หรือ ความลับทางธุรกิจในที่นี้นะคะ หมายถึงข้อมูลที่กระทบต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัท ในอันที่จะทำให้บริษัทเกิดความเสียหายหรือเสียเปรียบ ซึ่งรวมถึง ข้อมูลผลการดำเนินงาน ข้อมูลทางการค้า หรือข้อมูลอื่นใดของบริษัทที่ยังไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนค่ะ สำหรับแนวทางการเก็บรักษาข้อมูลภายในนะคะ จะประกอบด้วยทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง การกำหนดลำดับชั้นความลับของข้อมูล สำหรับบริษัทนะคะ จะต้องป้องกันมิให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลภายในต่อบุคคลภายนอก ข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะมีการแบ่งลำดับชั้นความลับเป็นหลายลำดับความสำคัญด้วยกันนะคะ ได้แก่ ข้อมูลที่เปิดเผยได้ ข้อมูลที่ปกปิด ข้อมูลลับ ข้อมูลลับมาก ข้อที่สองนะคะ การให้ข้อมูลข่าวสารแก่บุคคลภายนอก สำหรับการเปิดเผยข้อมูลภายในต่อสาธารณชน ต้องได้รับความเห็นชอบจากประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารอาจเป็นผู้ให้ข้อมูลเองในกรณีที่ข้อมูลมีความสำคัญมาก หรืออาจมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบเป็นผู้ให้ข้อมูลแก่สาธารณะค่ะ สามนะคะ การแสดงความเห็นแก่บุคคลภายนอก บุคลากรหรือพนักงานของบริษัทจะต้องไม่ตอบคำถาม หรือแสดงความเห็นแก่บุคคลภายนอก เว้นแต่จะมีหน้าที่ หรือได้รับมอบหมายให้ตอบคำถามเหล่านั้น หากไม่มีหน้าที่หรือได้รับมอบหมาย พนักงานหรือบุคลากรสามารถปฏิเสธการแสดงความเห็นต่างๆแก่บุคคลภายนอกด้วยความสุภาพด้วยค่ะ สำหรับแนวทางการปฏิบัติในการใช้ข้อมูลภายในนะคะ จะประกอบด้วยทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันหัวข้อที่หนึ่งนะคะ การใช้ข้อมูลภายใน โดยบริษัทจะต้องตระหนักถึงความสำคัญและความรับผิดชอบที่มีต่อผู้ถือหุ้น และผู้มีส่วนได้เสียของบริษัท โดยจะต้องกำหนดข้อห้ามมิให้บุคลากรทุกระดับของบริษัทที่รับทราบข้อมูลภายใน หรือความลับทางธุรกิจของบริษัทที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงราคา หรือมูลค่าของหลักทรัพย์ที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนใช้ข้อมูลดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหลักทรัพย์ หรือการเปิดเผยข้อมูลภายในแก่บุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งถือเป็นการกระทำผิดตามกฎหมาย และถือเป็นความผิดทางวินัยด้วยค่ะ การรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์ บริษัทนะคะจะต้องมีการให้ความรู้แก่กรรมการและผู้บริหารของบริษัทเกี่ยวกับหน้าที่ในการรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์ของบริษัท และสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และกรรมการและผู้บริหารของบริษัทนะคะ ยังจะต้องมีหน้าที่ในการรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าด้วยค่ะสามนะคะ บทลงโทษสำหรับการใช้ข้อมูลภายใน หากผู้ใดฝ่าฝืนนำข้อมูลภายในไปใช้หาประโยชน์ส่วนตน จะถูกลงโทษทางวินัย โดยเริ่มจากการตักเตือนโดยหนังสือเตือนนะคะ และขั้นต่อไปจะเป็นการตัดค่าจ้างนะคะ และก็การพักงานโดยไม่รับค่าจ้างหรือให้ออกจากงาน ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับเจตนาของการกระทำความผิด ความร้ายแรงของความผิด หรืออาจถูกลงโทษตามกฎหมายโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีไปค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนโยบายการใช้ข้อมูลภายในไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้ทุกคนนะคะทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบกันค่ะ